รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศ ทุกวัย
นายอลงกรณ์ พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บินสำรวจความเสียหายโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรีเพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์น้ำท่วมซ้ำซาก กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตรวจติดตามการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมทรัพยากรป่าไม้แบบยั่งยืน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานยาอาหารสัตว์พระราชทานและเวชภัณฑ์ด้านปศุสัตว์แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานีจัดประชุมเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันรวมถึงฝุ่นละอองขนาดเล็กปี 2564/65 บูรณาการทำงานทุกภาคส่วนภายใต้มาตรการ 4 พื้นที่ 5 มาตรการบริหารจัดการธกส.เริ่มจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรผู้ปลูกข้าวตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2564/65 รอบที่ 1 ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ในอัปเดทเกษตรนิวส์ สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอัปเดทเกษตรนิวส์กับผมสุพจน์กองแก้วนะครับเจอได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 12 นาฬิกาทางช่อง KASET TV HD หมายเลข 49 นะครับเราก็จะรวบรวมข่าวสารตลอดทั้งสัปดาห์มาอัปเดตให้คุณผู้ชมในช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับนายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็ได้ลงพื้นที่ไปยังอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะครับเพื่อตรวจติดตามสถานการณ์น้ำและก็ออกเยี่ยมชมประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครับ โดยนายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเพชรบุรีณจุดสะพานดำและเยี่ยมเยียนชาวบ้านพร้อมให้กำลังใจรวมถึงติดตามสถานการณ์น้ำเครื่องผลักดันน้ำลงทะเลณสะพานวัดเขาตะเขาอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีโดยนายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าการเร่งแก้ไขปัญหาสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีได้มีการวางแผนล่วงหน้าในการบริหารจัดการน้ำหลังจากมีฝนตกหนักเพื่อให้เกิดผลกระทบน้อยสุดโดยเฉพาะการใช้เครื่องผลักดันน้ำเร่งผลักดันน้ำออกแต่มวลน้ำมีมากจึงต้องเร่งระบายน้ำออกให้เร็วที่สุดโดยทุกฝ่ายบูรณาการทั้งเทศบาลเมืองเพชรบุรีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆประสานงานใกล้ชิดอย่างเต็มที่เพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์ให้เร็วที่สุดหากมีน้ำท่วมขังก็ให้มั่นใจว่าทางรัฐบาลก็ยินดีที่จะดูแลพี่น้องให้ดีที่สุดครับ ด้านนายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานก็เปิดเผยว่ากรมชลประทานพร้อมให้ความช่วยเหลือทั้งการใช้เครื่องมือรถแบ็คโฮรถขุดรถขนการบริการจัดการระบบส่งน้ำและระบบการระบายน้ำส่งผลให้ปริมาณน้ำค่อยๆลดลงระดับน้ำจะไม่ล้นตลิ่งแต่บางพื้นที่ก็มีปริมาณน้ำสูงกว่าตลิ่งนะครับโดยอัตราเพิ่มระดับน้ำเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลง ซึ่งจะเห็นได้ว่าบางจุดมีพื้นที่ต่ำระดับน้ำอาจจะล้นตลิ่งแต่สามารถคืนเข้าสู่สภาวะปกติหากไม่ตกลงมาเพิ่มเติมนั่นเองครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการลงพื้นที่ในการตรวจติดตามแล้วก็เร่งแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็จะเห็นว่ามีประชาชนก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะในเรื่องของการ โยกย้ายสิ่งของต่างๆหรือแม้กระทั่งในเรื่องของสิ่งของจำเป็นในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งล่าสุดนะครับทางดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนก็มีการลงพื้นที่ไปยังโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรีนะครับในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์น้ำท่วมซ้ำซากในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีครับ โดยดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมนายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีณโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรีหรือเขื่อนเพชรซึ่งจากอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นส่งผลให้ระหว่างวันที่ 8-9 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักอย่างมากนะครับในพื้นที่ตอนล่างและตอนบนของลุ่มแม่น้ำเพชรบุรีซึ่งกรมชลประทานได้พร่องน้ำในอ่างเก็บน้ำทั้ง 3 แห่งได้แก่อ่างเก็บน้ำแก่งกระจานอ่างเก็บน้ำแม่ประจันและอ่างเก็บน้ำห้วยผากล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วซึ่งเป็นข้อมูลณวันที่ 11 พฤศจิกายนโดยอ่างเก็บน้ำแก่งกระจานมีปริมาณน้ำอยู่ที่ 647.953 ล้านลูกบาศก์เมตรร้อยละ 91.26 ของความจุนะครับปัจจุบันก็ได้มีการปิดการระบายน้ำแล้วส่วนอ่างเก็บน้ำแม่ประจันมีปริมาณน้ำอยู่ที่ 45.687 ล้านลูกบาศก์เมตรร้อยละ 108.26 ของความจุนะครับปัจจุบันก็มีการเปิดการระบายน้ำอยู่ที่ 50 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่วนอ่างเก็บน้ำห้วยผากนะครับมีปริมาณน้ำอยู่ที่ 27.709 ล้านลูกบาศก์เมตรร้อยละ 100.76 ของความจุนะครับซึ่งปัจจุบันก็ทำการเปิดการระบายน้ำอยู่ที่ 3 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเช่นกันครับด้านนายดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าจากการบินสำรวจความเสียหายพบว่าปริมาณน้ำเอ่อล้นบริเวณอำเภอบ้านลาดเพียงเล็กน้อยนะครับจึงมอบหมายให้กรมชลประทานให้เร่งระบายน้ำไม่เกิน 2-3 วันอีกทั้งก็ให้มีการประสานทางจังหวัดนะครับในการบริหารจัดการน้ำอย่างเต็มกำลังเพื่อช่วยเหลือประชาชนไม่ให้เกิดผลกระทบจากสภาวะน้ำที่มีปริมาณมากในเขื่อนเพชรบุรีซึ่งหากมีการวางแผนที่ดีจะทำให้การจัดการน้ำได้อย่างมีระบบนะครับ แล้วก็มีการติดตามสถานการณ์บริหารจัดการน้ำในพื้นที่ก็กลับพบว่าขณะนี้กรมชลประทานได้มีการบริหารจัดการน้ำผ่านคลองระบายน้ำ D1 เพื่อตัดยอดน้ำที่จะระบายสู่ลงแม่น้ำเพชรบุรีไม่ให้เกินศักยภาพนะครับส่งผลให้น้ำไม่เอ่อท่วมในตัวเมืองเพชรบุรีอย่างไรก็ตามได้กำชับให้ทุกหน่วยงานนะครับเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอีกระยะหนึ่งเนื่องจากขณะนี้อยู่ในช่วงฤดูมรสุมของภาคใต้นอกจากการป้องกันอุทกภัยแล้วยังต้องสำรองน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งในปีถัดไปด้วยนะครับอีกทั้งยังขอให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ติดตามเกษตรกรและประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือหากเกิดความเสียหายทางการเกษตรจะได้เร่งดำเนินการและมีมาตรการช่วยเหลืออย่างทันทีนั่นเองครับสำหรับการบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีที่เกิดขึ้นซ้ำซากนะครับจำเป็นต้องมีการทำคลองระบายน้ำเพิ่มก็คือโครงการคลองดี1ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างทำความเข้าใจกับประชาชนที่อยู่ในแนวโครงการอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความไม่เข้าใจในบางประเด็นแต่ต้องเข้าไปสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวให้มากที่สุดพร้อมต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชนด้วยนะครับเพื่อปรับรูปแบบของโครงการให้มีผลกระทบต่อประชาชนน้อยสุดและให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนั่นเองครับ นี่คือภาพบรรยากาศการลงพื้นที่ของดร.เฉลิมชัยศรีออรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับรวมถึงคณะนะครับก็เป็นการที่จะลงพื้นที่ในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากโดยการสร้างโครงการคลองดีหนึ่งนะครับซึ่งขณะนี้นะครับก็มีการพูดคุยแล้วก็เจรจากับประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวนะครับเพื่อสร้างความเข้าใจในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังซ้ำซากของพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันอีกหนึ่งข่าวก่อนจะไปเบรกกันนะครับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็ได้มีการตรวจติดตามการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทรัพยากรป่าไม้แบบยั่งยืนครับ นายธนเดชพลธนบุญยวัฒน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยนายสมฤทธิ์วิไลพรรัตนาคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมเดินทางลงพื้นที่จังหวัดลำปางในการตรวจติดตามการดำเนินงานสิ่งแวดล้อมของหน่วยงานภาคสนามสำนักการจัดทรัพยากรป่าไม้ที่3ศึกษาดูงานการแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมทรัพยากรป่าไม้แบบยั่งยืนซึ่งทางคณะได้เข้าเยี่ยมชมดูผลการดำเนินงานของหน่วยงานป่าไม้ที่ได้ร่วมกับชุมชนพื้นที่ช่วยกันดูแลรักษาผืนป่าเพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์จากป่าได้อย่างสมดุลในบริเวณพื้นที่หมู่บ้านปลอดการเผาชุมชนต้นแบบของจังหวัดลำปางบ้านต้นต้องหมู่ที่ 5 ตำบลพิชัย อำเภอเมืองลำปางโดยมีนายนฤพลทิพย์มนทาผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปางพร้อมด้วยนายสมศักดิ์สกุลวรรณรักษ์ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 3 และนายปิยะหนูนินผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 13 สาขาลำปางร่วมนำเจ้าหน้าที่ตัวแทนชุมชนผู้นำท้องถิ่นท้องที่ รวมถึงตัวแทนหน่วยงานส่วนราชการด้านสิ่งแวดล้อม ป่าไม้ และหน่วยงานส่วนอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ พร้อมร่วมกันนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินงาน ในการบริหารจัดการพื้นที่ป่าชุมชนต้นต้อง เพื่อแก้ไขปัญหาตัดไม้ทำลายป่า และการเผาป่า ซึ่งทางชุมชนได้อาศัยหลักการทำงานแบบมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่ โดยตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมานะครับทางชุมชนต้นต้อง ได้มีการดำเนินการบริหารจัดการดูแลทรัพยากรธรรมชาติในเขตพื้นที่ป่า พื้นที่ที่รับผิดชอบ ที่เป็นป่าชุมชนทั้งหมดกว่า 1,500 ไร่ อย่างเป็นระบบทั้งการบริหารจัดการแหล่งน้ำพื้นที่ป่า และพื้นที่ใช้ประโยชน์ มีการจัดทำฝายอนุรักษ์แหล่งน้ำปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวเฝ้าระวังดูแลพื้นที่ให้ปลอดจากการเผา และบริหารให้มีการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ได้อย่างสมดุลและคุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ภายใต้พื้นฐานของหลักเศรษฐกิจพอเพียง โดยป่าชุมชนบ้านต้นต้อง ถือเป็นป่าชุมชนต้นแบบของจังหวัดลำปาง ที่ได้มีการดำเนินงานดูแลรักษาธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง และด้วยความเข้มแข็งของคนในชุมชนทำให้วันนี้บ้านต้นต้อง ได้พลิกฟื้นคืนความสมบูรณ์นะครับให้กับผืนป่ากว่า 6 ตารางกิโลเมตร ซึ่งจากการสำรวจพื้นที่โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พบว่ามีสัตว์หายากเริ่มกลับเข้ามาอยู่อาศัยในพื้นที่เขตป่าดังกล่าว เช่น นกยูง ปูป่า ไก่ป่า รวมถึงนกนานาชนิด และพืชสมุนไพรอีกกว่า 108 ชนิด เจริญงอกงาม อีกทั้งพบว่าป่าชุมชนบ้านต้นต้องนะครับ ได้กลายเป็นแหล่งอาหารของคนในพื้นที่ชุมชน หมู่บ้าน มีทั้งผักหวานป่า ไข่มดแดง ผลไม้ป่า เห็ดโคน เห็ดเผาะ และเห็ดอื่นๆ เป็นต้น ทั้งสามารถเก็บไปบริโภคได้ตลอดทั้งปี อีกทั้งยังช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ โดยภาพรวมจากการสำรวจข้อมูลพื้นที่ของชาวบ้าน 50 รายพบว่ามีมูลค่าการใช้พื้นที่จากป่า ด้วยการขายของป่าเพียงอย่างเดียวนะครับ มีรายได้แล้วกว่าไม่น้อยกว่า 4,600 บาทต่อคนต่อปี ซึ่งจากผลตอบแทนที่ได้รับทำให้ชุมชน หมู่บ้านใกล้เคียง ทั้งบ้านห้วยยาง บ้านโทกหัวช้าง บ้านกล้วยแพะ บ้านหัวทุ่งสามัคคี และบ้านห้วยยางพัฒนา ได้เริ่มหันมาใส่ใจดูแลรักษาป่าในพื้นที่ชุมชนของตนเองกันมากขึ้น โดยได้มีการดำเนินงานที่เห็นเป็นผลรูปธรรม และเป็นพื้นที่ชุมชนที่จะเป็นต้นแบบด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของจังหวัดลำปางในรุ่นต่อไป โดยโอกาสนี้เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็ได้ให้เกียรติมอบหนังสือแสดงเขตพื้นที่ป่าชุมชน ให้แก่ผู้แทนชุมชนทั้ง 5 หมู่บ้าน มอบเครื่องอุปโภคบริโภค รวมถึงอุปกรณ์สำหรับป้องกันและดับไฟป่า ให้แก่เจ้าหน้าที่หน่วยงานป่าไม้ในเขตพื้นที่ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ตลอดจนได้ร่วมกับคณะลงพื้นที่สำรวจเยี่ยมชมพื้นที่ป่าชุมชนบ้านต้นต้องทำกิจกรรมปล่อยปลาและบวชป่า พร้อมกับเก็บรวบรวมข้อมูล ข้อเท็จจริงในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้อง ทั้งในเรื่องของปัญหาอุปสรรค ตลอดจนผลกระทบและผลประโยชน์ที่ได้รับจากการดูแลรักษาป่าไม้ ให้ปลอดจากการเผา โดยข้อมูลที่ได้รับทางคณะจะนำไปรวบรวมเพื่อเสนอต่อหน่วยงานภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อที่จะขยายผลดำเนินงาน และสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในทุกภาคส่วนของทุกพื้นที่ ให้เกิดความร่วมมือในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมทรัพยากรป่าไม้ ให้เกิดอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนต่อไปนั่นเองครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในการลงพื้นที่เยี่ยมชมผลงานดำเนินงานในการ ปกป้องรักษาป่าไม้ในพื้นที่ให้ยั่งยืนต่อไปในพื้นที่จังหวัดลำปางนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์ทั้งคนในชุมชนแล้วก็คนทั้งประเทศนะครับในการที่จะมีผืนป่าให้เป็นที่น่าอยู่และรวมไปถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแล้วก็สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนอีกด้วยครับเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับรายการอัปเดตเกษตรนิวกันครับ กลับมาในเบรกที่ 2 กับรายการอัปเดตเกษตรนิวส์กับผมสุพจน์กองแก้วนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกในเบรกที่ 2 กันเลยดีกว่าครับเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับที่เทศบาลตำบลโนนสังอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานและเวชภัณฑ์ด้านปศุสัตว์นะครับให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ในพื้นที่นะครับที่ได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบน้ำท่วมครับ ที่เทศบาลตำบลโนนสังอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนางศิวพรชวสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นประธานมอบหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานและเวชภัณฑ์ด้านปศุสัตว์ช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ที่ได้รับความเดือดร้อนจากผลกระทบน้ำท่วมกรณีปริมาณน้ำเอ่อล้นเขื่อนอุบลรัตน์โดยมีนายสมศักดิ์แสนอินนายอำเภอโนนสังดร.วุฒิพงศ์สิริสถิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประชาสัมพันธ์จังหวัดและปศุสัตว์จังหวัดหนองบัวลำพูเข้าร่วมพิธีในการรับมอบในครั้งนี้ครับ โดยจังหวัดหนองบัวลำพูได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์เอ่อล้นส่งผลให้มีผลกระทบต่อพื้นที่ด้านการเกษตรและปศุสัตว์ในพื้นที่อำเภอโนนสังจำนวน 6 ตำบล 43 หมู่บ้านมีผู้ประสบภัย 716 ราย พื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม 2,334 ไร่ พื้นที่ปลูกข้าว 2,320 ไร่ ส่วนพื้นที่การเกษตร ซึ่งเป็นพื้นที่เช่าจากการไฟฟ้านะครับ ได้รับผลกระทบ 4 ตำบล 42 หมู่บ้าน มีผู้ประสบภัย 928 ราย พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหาย 9,089 ไร่ ส่งผลให้เกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากไม่มีพื้นที่ในการเลี้ยงสัตว์ครับโดยจังหวัดหนองบัวลำพูได้รับหญ้าซึ่งเป็นหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน 3,000 ก้อนนะครับ โดยในครั้งนี้ได้มอบหญ้าพระราชทานและเวชภัณฑ์ด้านปศุสัตว์ให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ตำบลโนนสังและพื้นที่ตำบลดอนเมือง พื้นที่ตำบลหนองเรือ พื้นที่ตำบลบ้านค้อจำนวน 92 ราย มีสัตว์เลี้ยงได้รับผลกระทบจำนวน 592 ตัว แยกเป็นโค 585 ตัว กระบือ 34 ตัวซึ่งการรับมอบในครั้งนี้ก็จะนำไปเป็นอาหารเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ยารักษาโรคแก่โคกระบือ แพะแกะที่ได้รับผลกระทบ และได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากอุทกภัยในครั้งนี้ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการมอบหญ้าแล้วก็เวชภัณฑ์ ในด้านปศุสัตว์พระราชทานนะครับให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในเรื่องของน้ำท่วมนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่จังหวัดอุดรธานีครับก็มีการเตรียมประชุมการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กปี 2564/65 มีการทำงานบูรณาการร่วมกันกับทุกภาคส่วนภายใต้มาตรการ 4 พื้นที่ 5 มาตรการบริหารจัดการพร้อมพิจารณาแนวทางการดำเนินงานของสมัชชานโยบายสาธารณะแบบมีส่วนร่วมของจังหวัดอุดรธานีครับ โดยเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ห้องประชุมพญาศรีสุริยราชวรนุวัตรศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายนิติพัฒน์ลีลาเลิศแล้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุมเตรียมการป้องกัน และแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ครั้งที่ 1/2565 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ประชุมพิจารณาแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก และพิจารณาแนวทางการดำเนินงานของสมัชชานโยบาย สาธารณะแบบมีส่วนร่วมของจังหวัดอุดรธานี สำหรับมาตรการ 4 พื้นที่ 5 มาตรการบริหารจัดการ แบ่งเป็นพื้นที่ 4 พื้นที่ได้แก่ 1. พื้นที่ด้านป่าสงวน ป่าอนุรักษ์ มอบหมายให้สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุดรธานี บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบ 2. พื้นที่เกษตรกรรม มอบหมายให้สำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับสำนักงานเกษตร และสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการควบคุมการเผาในพื้นที่การเกษตร การห้ามเผาเด็ดขาด และการรณรงค์ให้มีการใช้สารย่อยสลาย หรือไถกบซอตังข้าว วัชพืชฤดูแล้ง และการแปรวัสดุการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่า เช่น การทำสารชีวมวล การทำปุ๋ยหมัก การทำอาหารสัตว์ ตลอดจนให้ผู้นำท้องที่ กำนันผู้ใหญ่บ้าน จัดอาสาสมัครเฝ้าระวังไม่ให้เกษตรกรลักลอบเผา 3. พื้นที่ชุมชนเมืองให้อำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดกฎกติการ่วมกันของชุมชนโดยเป็นกลไกประชารัฐในการเฝ้าระวังป้องกันการเผาในพื้นที่ชุมชนเมืองแล้วก็มีการจัดชุดปฏิบัติการประจำตำบลหมู่บ้านเข้าร่วมประชุมชี้แจงกับคณะกรรมการหมู่บ้านและประชาชนในพื้นที่เพื่อให้ทราบมาตรการและแนวทางดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันของอำเภอจังหวัดและ 4 นะครับพื้นที่ริมทางมอบหมายให้หน่วยงานที่รับผิดชอบทางถนนบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการจัดกำลังอาสาสมัครภาคประชาชนทำการลาดตระเวนเฝ้าระวังและกำจัดเศษวัสดุขยะใบไม้แห้งที่เป็นเชื้อเพลิงในพื้นที่ริมทางเพื่อไม่ให้เกิดมีเชื้อไฟและใช้เป็นแนวกันไฟ โดยดำเนินการภายใต้ 5 มาตรการบริหารจัดการได้แก่ระบบบัญชาการเหตุการณ์จัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดอำเภอเพื่ออำนวยการสั่งการระดมสัมภกำลังทรัพยากรและประสานการปฏิบัติระหว่างหน่วยงานต่างๆโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ตามระบบบัญชาการเหตุการณ์เพื่อให้การควบคุมแก้ไขปัญหาเป็นไปอย่างมีเอกภาพสร้างความตระหนักสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนลดปริมาณเชื้อเพลิงการบังคับใช้กฎหมายพร้อมกันนี้ยังได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการ3มาตรการเร่งด่วนการตรวจสอบการปล่อยมลพิษจากแหล่งผลิตมาตรการการขนส่งและจราจรฉีดพ่นละอองน้ำแรงดันสูงเพื่อลดปัญหาหมอกควันและความชื้นในอากาศรวมทั้งเพิ่มรอบในการกวาดทำความสะอาดถนนจนกว่าฝุ่นละอองจะลดลงอยู่ในระดับที่ไม่สูงเกินค่ามาตรฐานสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนถึงสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในพื้นที่และให้คำแนะนำวิธีการปฏิบัติตนที่ถูกต้องในการดูแลรักษาสุขภาพของตนเองและเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาหมอกควันเป็นต้นครับ ซึ่งต้องบอกว่าปัญหาหมอกควันไฟป่าแล้วก็การเผานะครับรวมไปถึงฝุ่นละอองขนาดเล็กก็มีทั่วทั้งในประเทศไทยนะครับในการที่จะมีหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาชนก็ยังมีการร่วมบูรณาการทำงานร่วมกันในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่ารวมไปถึงฝุ่นละออง PM 2.5 นะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้นะครับก็จะเริ่มมีการเปิดประเทศกันแล้วนะครับการเดินทางไปยังจังหวัดต่างๆนั่นเองเนี่ยก็มีผลกระทบในเรื่องของฝุ่นละออง PM ฉะนั้นแล้วประชาชนที่เดินทางไปมาหรือสัญจรไปมานะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้เช่นกันครับรวมไปถึงก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของการจัดการ เศษวัชพืชหรือว่าวัสดุต่างๆที่เกิดเชื้อเพลิงได้ง่ายเนี่ยต้องมีความรู้ในเรื่องนี้ด้วยนะครับในการที่จะไม่ให้เกิดฝุ่นละออง PM 2.5 ในอนาคตนั่นเองครับเพื่อเป็นสุขภาพที่ดีของเราแล้วก็คนรอบข้างนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกหนึ่งข่าวกันเลยดีกว่าครับโดยทางธกส.นะครับก็จะเริ่มจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2564/65 รอบที่ 1 ครับ โดยธกส.นะครับก็จะมีการเริ่มจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2564/65 ในรอบที่ 1 โดยกำหนดราคาแล้วก็ปริมาณประกันรายได้คือราคาความชื้นนะครับไม่เกิน 15% ไม่เกินครัวเรือนละ 40 ไร่ ยกเว้นข้าวเจ้าไม่เกิน 50 ไร่ โดยชดเชยเป็นจำนวนตันในแต่ละชนิดข้าวดังนี้นะครับข้าวเปลือกหอมมะลินะครับราคา 15,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตัน จ่ายชดเชยอยู่ที่ 4,135 บาท 77 สตางค์ต่อตันนะครับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคา 14,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตันนะครับ จ่ายชดเชยอยู่ที่ 3,592 บาท 25 สตางค์ต่อตันข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับราคาอยู่ที่ 11,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตัน จ่ายชดเชยอยู่ที่ 1,052 บาท 13 สตางค์ต่อตันนะครับส่วนข้าวเปลือกเหนียวราคา 12,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน จ่ายค่าชดเชยอยู่ที่ 4,337 บาท 47 สตางค์ต่อตัน ส่วนข้าวเปลือกเจ้าราคาอยู่ที่ 10,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตัน จ่ายค่าชดเชยอยู่ที่ 1,934 บาท 62 สตางค์ต่อตัน การจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวปีการผลิต 2564/65 งวดที่ 1 นะครับ เกษตรกรที่เก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 15 ตุลาคม 2564 ทางธกส.นะครับจะโอนเงินส่วนต่างเข้าบัญชีในวันที่ 9 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับส่วนงวดที่2นะครับแล้วก็งวดที่ 3 งวดที่ 4 ทางธกส.ก็จะโอนเงินส่วนต่างเข้าบัญชีในวันที่ 10 พฤศจิกายนนั่นเองครับ ซึ่งก็ปัจจุบันนี้ก็มีหลายจังหวัดแล้วก็ในหลายพื้นที่ก็มีการได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนขั้นตอนแล้วก็ช่องทางการตรวจสอบการรับเงินนะครับโดยขั้นตอนแรกนะครับเข้าสู่เว็บไซต์ตามลิงก์ปรากฏอยู่ที่หน้าจอนะครับผ่านเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตต่างๆเว็บไซต์สำหรับการเช็คเงินนะครับเกษตรกรสามารถเข้าใช้งานได้ผ่านทุกเบราว์เซอร์บนทุกอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตแล้วก็คอมพิวเตอร์ครับ2ครับกรอกเลขประจำตัวประชาชนเพื่อใช้ในการเช็คเงินเกษตรกรการเช็คเงินเกษตรกรปี 2564 ว่าเข้าหรือยังนะครับสามารถทราบผลได้ทันทีหลังจากการกรอกเลขบัตรประชาชนโดยจะมีรายละเอียดของบัญชีจำนวนเงินและโครงการของเงินช่วยเหลือที่ได้รับนะครับ3นะครับตรวจสอบข้อมูลในแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile นะครับหลังจากการตรวจสอบในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับหากมีข้อมูลขึ้นว่าได้รับเงินโอนนะครับสามารถเข้าไปตรวจสอบยอดเงินได้ผ่านแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile นะครับจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรซึ่งจะเป็นรายละเอียดทั้งหมดของจำนวนเงินช่วยเหลือซึ่งโครงการดังกล่าวนะครับใช้วงเงินอยู่ที่ 3,604 ล้านบาทในการดูแลเกษตรกรผู้ปลูกข้าวครอบคลุมกว่า 4.68 ล้านคน โดยโครงการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2564/65 รอบที่ 1 กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ปลูกข้าวระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2564 ยกเว้นภาคใต้ ระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นั่นเองครับ ซึ่งคุณผู้ชมและเกษตรกรเองนะครับก็สามารถที่จะไปเช็คสิทธิ์กันได้นะครับว่าได้รับเงินเกษตรกรในการเยียวยาช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในปี 2564/65 กันหรือยังนะครับซึ่งในหลายพื้นที่และเกษตรกรบางคนก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของโครงการดังกล่าวนั่นเองครับนี่ก็คือข่าวทั้งหมดที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับและคุณผู้ชมนั้นสามารถรับชมรายการอัปเดตเกษตรนิวของเรานะครับได้ผ่านกล่องรับสัญญาณดาวเทียม IPM ช่อง KASET TV HD หมายเลข 49 นะครับทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับส่วนสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพืชผักแฟมิลี่กับดิฉันกุลธิดาแสนชาติ ทุกคนคงทราบกันใช่ไหมคะ ว่าการทานผักผลไม้นั้นดีต่อสุขภาพ และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วย ผักและผลไม้อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย การรับประทานผักผลไม้เป็นประจำ จะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง มีอายุยืนยาว ผักผลไม้มีสารต้านอนุมูลอิสระที่เป็นตัวช่วยป้องกัน และลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆ
วันนี้เราขอนำเสนอเลมอน เราจะมาทำความรู้จักกับเลมอนและมะนาว อย่าจำสับสนกันนะคะ เพราะมันคือคนละชนิดกัน เลมอนคือมะนาวนมยานสีเหลือง ใช้คำว่าเลมอน ส่วนมะนาวลูกเขียวๆ กลมๆ เล็กๆ ที่เราคุ้นเคยกันนั้น มันคือมะนาวหรือไลม์นั่นเอง เลมอนเป็นผลไม้ที่จัดอยู่ในตระกูลส้ม มีลักษณะเป็นไม้พุ่ม ปลายมียอดหนามแหลม ลักษณะของใบเป็นใบเดี่ยว เมื่อนำมาขยี้จะมีกลิ่นหอมแรง ส่วนลักษณะของดอกเลมอนมีกลิ่นหอมและมีสีขาว ส่วนลักษณะของผลเลมอนเป็นรูปกลมรี ที่ปลายผลจะมีติ่งแหลม ผลอ่อนมีสีเขียว เมื่อสุกจะเป็นสีเหลือง ในผลมีเมล็ดหลายเมล็ด เนื้อผลฉ่ำน้ำ และมีรสเปรี้ยว และเลมอนไม่ได้มีประโยชน์แค่เนื้อข้างใน แต่ยังมีประโยชน์ทั้งลูกอีกต่างหาก และเปลือกของเลมอนนั้นยังช่วยขับลมในลำไส้ ช่วยรักษาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ จุกเสียด หรือแน่นท้อง ประโยชน์ของเลมอน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรค ป้องกันหวัด รักษาโรคเลือดออกตามไรฟัน ช่วยต่อต้านมะเร็งอยู่หลายชนิด และยังทำความสะอาดลำไส้ กำจัดของเสียที่ตกค้างอยู่ในลำไส้ ว้าว เรียกได้ว่ามีประโยชน์ทั้งลูกจริงๆนะคะ แล้ววันนี้รายการพืชผักแฟมิลี่ขอลากันไปก่อน ขอให้ทุกคนรับประทานผักผลไม้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ